สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับผมวันนี้ภารกิจด่วนครับผมภารกิจด่วน มั่งครับผมมั่ง เฮี้ยนไปต่อยเรียกว่าเฮี้ยนเก่าคือว่าขั้วเก่าเลยพี่น้องขั้วเก่าเป็นขั้วนะครับเนาะขั้วหลังเก่านะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งมันต่ำแล้วก็น้ำท่วมครับผมมั่งออกแล้วเอาเดี๋ยวเอาดินถมไปครับพี่น้อง จากนั้นก็สิไปซอยคนเฮ็ดจะข้าวพี่น้องเพราะว่าซอยก็ติดงานด่วนอยู่นะครับเนาะ ซอยคนหันคนนี้จะเข้านึงก็สิแต่ไม่เฮ็ดงานด่วนครับผมไปพี่น้องปะไปดุนไปชมกันครับผมว่า
เอากลับมานั่งกันได ไม่กิน
สิอันนั้นรวดเร็วส่ำใดเสียเฮ็ดได้บ่พี่น้องพี่น้องปะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ เอาพี่น้องมา มาเฮือนพี่น้อง <laughs> มาขั้วมาขั้ว โอ้สูงเลยว่ะ มาขั้วมา ขั้วปวกกินครับผม ปวกกินเมื่อไหร่
เฮ็ดไปหน้านึงแม่กับปวดเมื่อว่าซั่น โอ้ยขนาดไหนมันเป็นงาน
สุดยอดสุดยอด ราคาเขาลงเนี่ยเหรอครับผมราคา แล้วก็ดีคอยเอาไม้ออกครับผมแล้วก็ดีคอยสกัดปูนออก
ไปเขาอยู่ตรงนั้น ปล่อยปอกปอกนั่นล่ะ
สูงไม่มานั่งเนาะ
มาช่วยสร้างเสือเอาเมื่อมาเน่า
ไม่ได้เสือนี่ป่ะ
มาก็เมียแล้วเมียแล้ว
เดี๋ยวจะเอามาแล้วมั้ง ยังไง
มันรถใจ รถก็เร่งได้อยู่นี่น้อย
เอามาก็ใส่เนาะยังไงเนาะ เสียวได้พี่น้องเสียวเนี่ย
เอามาต่อ
ตัวกับพ่อได้อยู่ครับผมนั่น ค่อยเอาค่อยไปเอา เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วไปง่มอยู่เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปกระทุงข้างล่าง เดี๋ยวรถไปกระทุงข้างล่างเอามันไม่มีมา
มือนั่นกูบ่อนกูมีรถขี่
เดี๋ยวมาบ้านน่ะเนาะ
หารถไปเอารถที่หยาดไปซ่อมแล้วก็ได้ขี่บาดจอดเถอะ
เดี๋ยวพี่น้องนะเขาตอบว่ากระทุงไหมครับผม
ไปเอามอเตอร์ไซค์
ได้ไหม
เอาอ่ะ เห็นรถหยาด ไป สอง ยาง
โอเคแล้วครับผมเดี๋ยวไฟนึงแล้ว เดี๋ยวจะไปเอามาว่าตั้งจะไง มาตั้ง นี่ครับผม มากเจ้าดินเขาเห็ดขั้วแมงตำเจ้าอะไรพี่น้องครับ น้ำท่วมเบิดน้ำ เวลาย่ำฝนมากท่วมพ่อพี่น้องครับพี่
แล้วมันที่ว่าเป็นหำ
ห้อยมัน เห็ดไหมเพราะว่ามันต่ำกว่าหมู ห้องน้ำกับพักกันเฮ็ดแล้วครับห้องน้ำ เรียบร้อยแล้ว ค่อยเฮ็ดไป มาฝากครับผมร่วมด้วยช่วยกัน
ไปบ่ไปบ่ไปมึงกับแก่กับแก่เด้
พอดีเพิ่นนั่นรถมัน แล้วให้ละหน้าแล้วเพิ่นขุดน้องครับพี่น้อง แล้วก็มาเทรถละ200ครับผม ไปเที่ยวมากว่าให้เบิร์ดเสาซุ้มนี่ที่เราออกครับพี่น้อง ก็ที่ได้ก้น เอาเสาออกให้เบิร์ดเลย แล้วก็อันนี้กำแพงหนึ่งไม่ยากแล้วครับผมกำแพง เคยมั่งอยู่ <laughs> เคยทุบอยวนของสุดบอดแพ้วเลยครับผม ไม่แรงเดี๋ยวไปเอาไม่แรงที่ประกาศมาทุบซอยกันข้าวเดียวกันเลยครับพี่น้อง นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปออกกันหน่อยจังสิเดี๋ยวเอามาใส่ ผม สบายสบาย ถ้าปวกกินเมื่อไหร่พี่น้องเห็นปะปวกกินเมื่อไหร่ ปวกกินเมื่อไหร่ ครับพี่น้องประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเอามาครับผมเดี๋ยวจะค่อยติดตามชมอยู่เลยนะครับเด้อ
พ่อใหญ่เกิด
ครับพี่น้อง มั่งไปใกล้กันที่แล้วครับผม ใกล้แล้ว ได้ประมาณครึ่งนึงครับผมได้ครึ่งนึงแล้ว อันนี้ก็ห้องน้ำครับผมห้องน้ำที่เฮ็ดรับกันตะกรอบก้อนๆเพิ่นแล้วครับพี่น้องห้องน้ำเรียบร้อย โอ้กระเบียงแบบงามเลยครับผม เอาไว้พี่ครับพี่น้องมาเลยสังกะสีเพราะว่าสังกะสีใส่ได้อีกก็ได้ครับสังกะสีใช้ได้เหมือนเดิม ครับผมยังไม่ใหม่อยู่ครับพี่น้องยังไม่ใหม่อยู่ ก็ใส่ได้คือเก่านะครับเนาะสังกะสี สร้างเหือมาหมางซอยแล้วครับเนาะสร้าง
เอา
น้ำบ้านนี่แหล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปไหนใหญ่ จะพูด
ว่า
ของข้างในออกมาก่อน
สร้างน้ำบ้านมาหมางซอยกันครับผม
ปวดตู้แม่ มุนเอาของข้างในเต็มเรื่อง
ทดสอบมีไงเพิ่งเอามาซอยครับผมมีไง ทางบ้านร่วมด้วยซอยกัน
เอาอัน เปล่าขนหรอเขากันเมื่อไงม่วนนี่
คนของออกก้อนเลย เดี๋ยวสิเดี๋ยวคนของออกก้อนพี่น้อง
หน้าบ้านเปิดบ่แล้วมั้ย
บ่ได้
ลงยากแท้ๆเลยนี่
แล้วคนออกจากคนของไปคนก่อน
ขนหรอเขากันยังพอ
เพราะว่าไปโรงเรียนคนนี้น้อยนี่ไหม
เอาคู่ให้การบ้านอาญาอยู่
<laughs>
เต็มหน้าสมดนึง
ล่มเลยครับพี่น้องล่มวีวีอยู่
ว่าเบิดเมื่อไรนะพันแล้ว
เราเตรียมปลูกดอกไม้ครับพี่น้อง ครับอันนี้เป็นตู้น้องแม่นครับผมตู้น้องแม่น
ออกแล้วก่อนคนไง
ตู้น้องแมนธีรยุทธ์ครับผมเอาไว้นี่ครับพี่น้องบ้าน
อย่าเข้ามาเดี๋ยวพอตำตะปูได้เลย
เราแต่ปูหำมันต้องไปหำ นี่ครับพี่น้องนะเดี๋ยวให้มาเบิ่งน้ำมันท่วม นี่ครับนะน้ำมันท่วมนี่ น้ำท่วมหลายก็เลยผมไม่เพราะว่า พอดีซ่ามันรถดำขนดินครับผมผมจะห้อยน้ำท่วม ครับ มั่งไฟเดินแล้วก็ยังอีกไฟหนึ่งพี่น้องยังอีกไฟนี่มันนี่ ไฟเดียวข้าวเดียวก็แล้ว ว่าแต่ปูได้ใหญ่เซเดียอยู่ ครับเดี๋ยวฉันได้อัดคลิปแล้วก็ที่คนซอยใหญ่จักอันข้าว มันมากไม่ยากเพราะว่าหนึ่งมันกับเก่าแล้วมันกับปูแหน่กับคอนป่อนทุบลงข้าวเดียวครับผม ครับปูน ก็เริ่มเก่าแล้วพี่น้องปูนเดี๋ยวออกไปเลยครับนี่เป็นห้องน้ำเก่าครับผมในห้องน้ำเก่าที่ได้เฮ็ดใหม่รอบตะกอนนั่นมันจะพี่น้องนะขาบน้ำเต็มอยู่ ร่วมด้วยช่วยกันที่เก่าเลยพี่น้องทีมงานเขา ต้องค้นตัวก่อนแล้วย่ายังไง
ขนออกเบิดแล้วเนาะ
ค้นตัวออกไปไว้
เห็นว่ามันแตกเลยในใบนึงล่ะ
ค้นตัวออกไปไว้หน้าบ้านก่อนพี่น้องมันติดจะมาแตก เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม เย็บผ้าน้ำพี่น้องงานเร่งหลายสมือนี่ แล้วก็ขายบัตร ฝากซื้อได้พี่น้องเด้อก่อนเที่ยง บัตรซื้อก่อนเที่ยงครับผมเขาตัดพอดีตัดก่อนเที่ยงเพิ่นแจกของสมนาคุณนะครับเนาะเป็นทองคำพี่น้องทองคำ2รางวัลนะครับเนาะแล้วก็ อีก
อย่างนั้นเออ
เป็นอีก10 รางวัลครับผมอีก10รางวัลเด้อ
สายไฟสายไฟ
มีไฟบ่ล่ะยายนี่
จักแล้ว
มันมีไฟอยู่เหมือนกัน น้องอาร์มที่น้องอาร์มก็มาเรียนนำ <laughs> สครับแล้วสครับ มันผูเบิดล่ะพี่น้องผูข้าวเดียวท่านล่ะ ต้องอะไรเด้เรียบร้อยเด้
ไม่บ่ผูเด้อค่ะ
มันยังดีๆนะยายเนาะ
อืม
ถ้ากวางกินมาหลายครับผมเนี่ยกวางกินได้ไหนนั่นนี่ บ้านหลังนี้โอ้ตั้งแต่ ที่จำควบได้ตั้งแต่น้อยๆได้พี่น้องหลังนี้ นี่ขั้วเฉพาะขั้วเด้
โอ้ยจะมาล่างยังไง
แต่ว่าหลังนี้เราเฮ็ดไหมนะเมียเนาะ
อืม
อีกหลังนึงที่อยู่นี่พี่น้องนี่เป็นมาล่างบ้านแม่ใหญ่ บ้านแม่ของแม่สร้างน้อยล่ะ อยู่ข้างๆกันอันประเทศใหม่อยู่เร็วๆนี่ล่ะแต่ว่าหลังขั้วนี่ตั้งแต่สร้างน้อยผู้น้อยซ้ำน้องอามพุ่นละครับผม ตั้งแต่มาล่างแม่ใหญ่ครับผมแต่รุ่นแม่ของแม่ครับผม หลังเก่า ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ที่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านั้นนะครับเนาะสิได้ค้นตู้คนหยังซอยมีไงเพิ่นครับซอยสร้างเพิ่นครับพี่น้อง ครับผม ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบได้ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับผมทุกท่านเนี่ยขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับผม